โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่กับรายการ diwtv นะครับผมวันนี้ก็จะมา รีวิวบ้านใน bloxburg นะครับ เกม Roblox นะครับผม โอ้โอ้โอ้ โหลด map โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ มัน warp โอเคนะครับ นี่ครับคือในตัวบ้านนะครับโอ้โห ฟิงมึงไปไหนคือคิดได้ไงวะ น่ะก็จะมีเครื่องออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 1,600 คือที่ผมคิดไว้นะตรงนี้จะเป็นพวกออกกำลังกายกีตาร์นะครับ กลางบ้านก็งี้ มาดูห้องแรกห้องนี้ดีกว่าห้องสีแดงลิฟต์นะครับ เปิดเข้าไป เป็นห้องแบบนั่งเล่นดูทีวีนะครับผมก็จะดูแลดูชิลๆครับ มองออกไปนี่ดูเพื่อนบ้านทำอะไรกันนะครับ ห้องที่สองก็จะเป็นห้องครัวนะครับผม ยอดเลยโหโต๊ะ แบบกระจกด้วยนะเป็นแบบแก้วโต๊ะกระจก ปิดประตูครับผมเมื่อใช้เสร็จ โอเคนี่ก็ห้องสีฟ้าผมเป็นคนชอบสีฟ้านะครับ แล้วห้องนี้ก็คือห้องนอนของเรานะโอ้โห คือผมชอบห้องนี้มากที่สุดแล้วจริงๆคือแม่งแบบโรแมนติกสัสๆเลยเว้ยขออภัยในคำหยาบนะครับคือแบบ สุดยอดแล้วห้องนี้นะ โคตรมุ้งมิ้ง ปิดไฟก่อนปิดไฟเฮ้ยนี่มันเปิด ปิด อ่าฮะ ถ้าไม่ชอบโรแมนติกก็นี่ครับถ้าชอบโรแมนติกก็ ปรับนะครับแล้วก็เดินมาปิดลมครับ ปรับ นอนสบายนะเตียงนุ่มอ่ะ แล้วนะครับเราจะปิดเปิดปิดเปิดทำไมห้องมุงมิงอันนี้นะครับ อันนี้คือสีหลงนะสีหลงนะฮะอันนี้ก็ ห้องน้ำมันกว้างไปไหม คือมีพื้นที่ให้แบบ ทำอะไร ฮะเอาไว้ทำอะไรดิวเอาไว้ทำอะไร แหมเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคเอาไว้ทำอะไรใช้ไม่ได้เลยแล้วเราเนี่ย โอเค เราจะลองออกไป เยี่ยมเพื่อนบ้านนะ โอ้ยทำไมมันอาการค้างนี่มัน เฮ้ยเนี่ยคือเขาคิดได้ไงวะคือแบบ บ้านเล็กๆอะ แต่เขาทำสไตล์แบบดูดีสวยหรูนะครับดูดิ อันนี้เป็นสไตล์แบบเยี่ยเยี่ยหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดให้เราเข้าไหมเนี่ย ไป เพื่อน เอ้ยเดี๋ยวกูเคาะกระจกแตกเลย พยายามที่จะเข้าบ้านเขา ให้ได้ โอ้ เพื่อนไม่งกนะ โอเค งั้นเราไม่เข้าบ้านเธอก็ได้ สวยนะ แล้วก็มีรถจอดไปข้างๆ ถ้าไม่กลัวหายนะครับ แต่ในเกมนี้ก็ล็อกได้ โอ้โห นี่แหละครับที่อยากได้ครับ อันนี้เขาแต่งบ้านอยู่นะครับ เราไม่น่าเข้าไปได้นะครับ ดู เยอะๆพรีเมียมด้วยว่ะ เอาเรื่องอะ เฮ้ยสวยจริง ไม่รู้เขาไปแบบดูไอเดียก๊อปมาหรือว่าเขาคิดเองนะ นี่ก็ผมว่าคิดเองแหละนะครับ แต่อย่างผมทำไม่ได้นะ ไม่ต้องสืบ เสียงอะไรวะ เราเพื่อนบ้านแล้ว สต็อปอะไรของมึงวะ นะครับ อันนี้บ้านใครวะเนี่ย บ้านตัวเองลืม <laughs> เฮ้ย นี่ก็สวยโห เอารถไปบนนั้นเลยเหรอครับ ไอเดียคุณดีมาก เฮ้ย หลังนี้ก็สวยนะ เฟี้ยวง้อไปเลยอ่ะ มึงบ่นอะไรกัน เดี๋ยวนี้ใน bloxburg มันคุยกันได้เหรอครับ หรือว่าไง <laughs> โอเค โอ้วิวบรรยากาศนี่สุดยอดจริงๆ Roblox นี่ไม่เคยจะติดนะครับ อยู่ดีก็มาติด อยู่ดีมันมีอะไรหวานมาก็ไม่รู้อยู่ดีก็ติดนะครับ Roblox นี่ ไม่เคยคิดที่จะติดแม่งผลสุดท้ายก็ต้องมาติด ก็เป็นร้านอาหารนะ ดูออเดอร์กันดีกว่า เขาเรียกออเดอร์ปะเมนูเรียกงี้ดีกว่า นี่นะครับฮอทดอกฮอทดอก <laughs> อะไรเนี่ยแพนเค้กฮอต อะไรก็ไม่รู้นะครับ coffee โอเคแล้วก็ไปดูตรงห้องครัวนะครับ นะ ก็ร้านอาหารนะครับ อะไรมันพูดว่าอะไรวะ How may I help you ไม่ไปแล้วกูไม่ช่วยไปแล้วไปแล้ว มาอัดคลิปเว้ย Goodbye Bye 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 บอกให้ช่วยหน่อยอุตส่าห์เข้าบ้าน โอเคนะครับ ก็ไปดูอีกสักหลังสองหลังนะครับ แม่ง goodbye หนีเข้าบ้าน เฮ้ย ไม่ได้ อย่ามาโฆษณา มึงไม่ได้จ่ายก็อย่ามาโฆษณานะจ๊ะ โอเค นี่นะครับ นี่ไม่มีอะไรนะ โอ้ยพี่ครับ เขาจะเข้าได้ก็ไม่แปลกหรอกครับผม อ้าวแล้วกูออกไงอ่ะ ออกได้แล้ว <laughs> มีที่เข้าแล้วมีที่ออกด้วยนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ ขอจบนะครับไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สเต็ปเดิมของผมเมื่อจบคลิปนะครับ สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากให้มาทำ bloxburg รีวิวบ้านหรือรีวิวอะไรของที่เพิ่มมาใหม่ๆ หรือรีวิว คนในเพื่อนบ้านหมู่บ้านหรืออะไรก็ บอกได้นะครับผม <coughs> คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พามาทัวร์บ้านแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับสำหรับนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย